กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
วันนี้3แต้ม ยิงมากกว่า3ลูก จบตั้งแต่ครึ่งแรก เพื่อเป็นแชมป์ ตั้งสมาธิด้วยกัน1 2 3 วันนี้3แต้ม
<laughs>
ยิงมากกว่า3ลูก จบตั้งแต่ครึ่งแรก เพื่อเป็นแชมป์ ตั้งสมาธิด้วยกัน1 2 3
Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์
รู้สึกดีใจมากครับที่บุรีรัมย์มันได้ลูกขึ้นนำจากดิโอโก้หลุยส์ซันโตคิดว่าน่าจะมีลูกต่อไปครับน่าจะมีประมาณสัก 3-0 ขึ้นไปครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำศรีสะเกษ FC อยู่ที่สกอร์1-0ครับ ส้ม A5 ครับ A5 ชิ้น 103 ได้ด้วยนะครับ gift voucher ครับเพื่อซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามูลค่า 5,000 บาทนะครับ ทั้งหมด 5 รางวัลนะครับ มาเชียร์กันต่อกับ 45 นาทีต่อไปนะครับ วันนี้บุรีรัมย์3แต้ม
ครับก็วันนี้นะครับผมได้มาดูฟุตบอลนะครับ ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ศรีสะเกษ FC นะครับ ที่ New i Mobile Stadium ครับ ได้เจอนักบอลด้วยครับ แถมยังได้ จูงมือนักเตะแล้วก็ร้องเรามีเราในสนามฟุตบอลด้วยครับ สนุกมากเลยครับ มันสุดยอดครับ เนี่ยครับ สโมสรที่เชียร์บอล สนุกที่สุดใน ไทยลีกแล้วครับ คนอื่นๆเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับ แล้วก็มาเจอกันแล้วก็มาเชียร์ด้วยกันครับ
วันนี้ผมมาดูบอลที่สนามไอโมบายสเตเดียม วันนี้มีคนเยอะมากมายที่บุรีรัมย์ ผมได้เชียร์บุรีรัมย์อย่างเต็มที่และขอให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ตลอดครับ
วันนี้นะครับผมมาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ผมขอให้บุรีรัมย์ชนะในศึกไทยลีกด้วยครับ
ผมก็ด้วยครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสไตล์เบิร์ก
บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหมกูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหมกูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์
2-0แล้วนะคะ I love it I love บุรีรัมย์
รู้สึกแมตช์นี้รู้สึกว่าดีใจมากนะครับที่ว่าดิโอโก้ยิงไป2ประตูครับก็ รู้สึกประทับใจนะครับแมตช์นี้สนุกสนุกมากเลยครับผมว่ามีลูกต่อไปครับจากการเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เล่นระบบ full team นะครับเล่นดีมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ต่อไป
บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จัก กูบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหมกูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใค กูคือบุรีรัมย์
ขอเชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับเข้ามาชมการแข่งขันนะครับทุกแมตช์นะครับให้เต็มสนามนะครับเพื่อกำลังใจของซอกเราของเรานะครับให้คว้าแชมป์ไทยลีกให้ได้นะครับผมขอบคุณครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะศรีสะเกษ FC ไปได้ด้วยสกอร์3-0ครับ
ก็วันนี้เป็นอะไรที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็สะใจแฟนบอลของเรามากนะครับ วันนี้เราเก็บ3แต้มได้ ยังไง3แต้มนี้วันนี้เราเป็นจ่าฝูงนะครับ ก็ยังไงนะครับฝากบอกนักฟุตบอลทุกคนว่าพวกเราภูมิใจในตัวพวกคุณมาก เราจะอยู่เคียงข้างพวกคุณครับ3แต้มต่ออย่างนี้จะต้อง3แต้มทุกแมตช์จะมากจะน้อยจะกี่ลูกต้อง3แต้มครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสไตล์แบ็ค
สะใจมากค่ะ3แต้มเป็นของเรา เราจะเชียร์บุรีรัมย์ตลอดไป
จ้า จ้าฝูงเราไม่
We are
เป็นแชมป์
บุรีรัมย์
เราเป็นกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน ใจเป็นกำลังใจ เพราะท่านอยากไปไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเชียร์บุรีรัมย์เป็นครั้งแรกครับ ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจ ที่ได้มาเป็น กองเชียร์ของบุรีรัมย์ครับ ผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ รางวัลของอมรีและ สโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและมีความรู้สึก ดีใจครับและตื่นเต้นมากครับ ผมก็ขอเชิญชวนชาวบุรีรัมย์ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ มาร่วมเชียร์ร่วมแรงใจเป็น บุรีรัมย์หนึ่งเดียวกันให้ไปสู่ อันดับหนึ่งของ บอลไทยครับ
วันนี้ก็ดีใจมากครับมาเดินทางมาไม่ผิดหวังครับ 3-0 3 แต้ม ก็ ดีมีความสุขกับฟุตบอลแล้วก็โชคดีได้ที่พักได้บัตรฟรีก็ ดีใจมากครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวได้โชคคูณ2เลยขอบคุณรางวัลจากอมรีนะครับแล้วก็สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากๆนะครับเชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับเข้ามาเชียร์กันเยอะๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ3 แต้ม <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่อฝนนะคะ มาเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ มาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็เชียร์มา 4-5 ปีแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็สปอนเซอร์นะคะ ช้างที่ได้ร่วมเล่นเกม แล้วก็ได้รางวัลในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ มีความรู้สึกก็เวลามาทุกครั้งก็มีความสุขนะคะ ก็ นักกีฬาก็เล่นเต็มที่เราก็เชียร์อย่างเต็มที่ค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Style Back
Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go.